กินต้องสวัสดีก่อนเมนวะจ้าอันนี้คืออย่างอันนี้เป็นหมกหัวหมกหัวใส่อันใส่ฟอยใส่ฟอยเป็นเมนฟอยกดเงี้ยไงกระดาษฟอยพี่น้องกระดาษฟอยหมกหัวใส่กระดาษฟอยโบ้เลยสมมติจะได้ตุ๋นกันแบบนี้ก่อนก็ดสุกไหมอู้หอึหันหัยหอมหันเทใส่กันดี่เลยเนาะ เทใส่ตะถาดได้น like oh, hey, oh, ้อเทใส่อันนี้ลด้นาะโอ้โหกะอันนี้อะไก็ล้เทใส่อันเพื่อนี่อย่างน้อนี่ผาดผัดวัดผาดเทนลยจ้าเทใส่ผาดกระเทนวัดเลยมั้งอันหัวกันส่ขมิ้นเพราะมันยังอุยหเลยจ้ามันหอมอุยๆเลยจ้าไม่จ้าลยโอ้ บนไ่ได้ซื้อใบตองบ่ได้ซื้อใบตองก็ได้เห็นเขียใส่กระดาษฟอยล์เอาโอ้ไม่ตาวพูดนะมันมันเหี่ยวโอ้บ่เหี่ยวซื้อใส่กระดาษฟอยล์แล้วผมเลยมึงมีใบตองด้วยจ้ะมึงมีใบตองบ่ได้ซื้อใบตองนี่กระดาษฟอยล์จะใส่ได้ที่บอกให้พุดนะโอ้พี่น้หนุ่ยเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาสอนมาแก้หนึ่งมาแล้วมาแล้วบู๊มันกระแสบบ่ะพูดนะมีน้ำพร้อมพร้อมอยู่ในกระดาษฟอยล์ไม่จ้าน้ามันมาออกไม่น้ำอยู่ในกระดาษฟอยล์เล่นมาโอ้เป็นหนุ่ยไม่กินแล้วกัน หมกหววหรือเออหัวเลยนะมกหววสไปฟากป้าขอชิมก่นมาัได้ชิมได้หนิอืมต <tr ันีเด็นวลนวลนวอืมาๆมากินกันชิ้นสดจอดที่น้องชุกูซูคนเป็นไหนหมูอานถึกเล็กคัดถึกเล็กแน่ มายาสบู่ดิแฟนคลับแฟนคลับถือถือคักถือแน่พี่น้องเอ้าวถือกิลี่ถือกิโลให้พี่น้องเลยแพงแตกทุกแพงเลยลอตเตอรี่กับพัทถือคัทเท่าไง่สามโตหนาสามโตหลังทั้งสองโตอู้ยดีบดีบดถือแล้วมันที่หนึ่งกันเนาะพี่น้องเนาะหัวหน้าถือ่างวัลที่หนึ่งกันเลยหมาหามาอุดมยาสปูซื้อลอตเตอรี่ซื้อเบอร์เบอร์เงินเบอร์ทองคือวันอ่ะอ๋ออันนี้ขอเขาเขาเขา เปวดแพงแล้วปวดแพงแล้วมาพี่น้องเลยมาอุดหนุนกันไทยช่วยไทยไทยรักไทยเราต้องช่วยของไทยโบ้เลยฉันไม่ัดเลยเข่าไหมเขาง้างขัดเขาง,ง้างไม่เจับของเลยเป่ากระทามาหาโย,ยมให้แฟนขับรักแฟนขับหลงหลงมาหายายสักคู่หลงมาแล้วหาตังแล้วกอกว่าเพี้ยงเร <c oughs> ื่องฉันเล่นแต่เลยเนี่ยเบิ้งข้าบวบ่ข้าวอันน้องแกงหม,มูตุ้งนาง คนที่ตอแหลก็โตแหลแบบว่าตอแหลกแบบบวบัญญัติบัญญังโอ้ยตอแหลอีหลีตอแหลอีหล่อนี่ตอแหลอีหลีตอแหลอีหล่อนี่พี่น้องโอ้ยฮ้อนฮ้อนสร้างหัวปวดมันตอแหลไปหลดมันหนีกรรมบ่พอมันหนีกรรมบ่พ้นมันมันหนีกรรมบ่พอมันหนีกรรมบ่พ้นดอกตอแหลไปหลดมกหมาก เซ่นั่นนะเท่บกเกียใส่ทั่วผู้แตงโมหรอโอ้บสองเียเขาเทียเท่ยงนี่เขาเที่ยงบสองมงเส่บกเขียใเ่ทั่วผู้พี่บอกเออคั้เขาตีหัวมาตายออืม,อม เคยใถ้าบอกพี่หอมแดงกระเทียมต่ไก่ขาว่ามันชิงงด้คขาใส่ขาตำใส่กันใส่ผงสรุรสปอนนี้วน้ามาปุงมาค้นขากันสักไปกดกใส่นีบพอโอ้ยมือสั่นันกินเหล่าใส่ยังก่อนหลังแอนเพื่อนพัิตู

មកទលាមកទលាស្មានពេញលក់អនឡាញដាក់ទីញអាចសំគត់ទីឡាមិនបោះអឺប៉ុណ្ណាអឺព្រោះមືសាន់មືសាន់មិនជិលឡៅអឺអឺ นัวประดกพอย้มต้องดื่มนมดื่มนมสมือเด็ก้ยาเสาไม่ไดดื่มนมก็ยื้มน้ำมเวนัายาเวนไม่ไดดื่มกดื่มนมแรงไ่ดื่มไ่ได้ผัวดาผัวประกอบใส้หัวเมาเ้าก็โดนดาเพราะอย่างบ่าตีนเ้ากดตีมันทำความสะอาดบานงกงเ้า หมึได้ลูกเศร้านะโดนผัวด่าคึ้นมึดมาด่าซื้อๆเด็๋เขียดหนิฮะพ่อต้องมาเป็นพ่าซ้ำไช เมียลูกตเศรา้าเออบ่มีคนกอดที่ดีต่อเป็นสัน้นฝรั่งแสทุกคนเนะืมเมียลูกเศรา้าอะไร้จมอ,อันลูกเศรา้าก็มีคนกอดนอนคนเ,วเยวเหงาที่ดีเด้ บอกคือคนไทยเขาเนี่คนไทยนี่ตื่นแต่เศร้าไปทำมาหากจริงมาตื่นสายมาท่านผึ่นมาท่านจริงฝรัง่งแบบนลูกเศร้าไปได้แขกเศร้าวันอาทิตย์เท่าพี่น้องไม่ต้องลุกสายๆอื่ สองหมื่นตื่นเสียสามหมื่นตื่นเสียตื่นสอบทำความสะอาดเนี่ยสองหมื่นทำความสะอาดเทียสามหมื่นทำความสะอาดเที้ยเสร็จถูเสร็จถูกวาดถูถูหันพวงเลยจุ่มนี่อะไรพี่น้องเป็นตัวนายขัวเนี่ย แต่ฟังบ่าเอาเมียอขี้ขานเนาะอกก็ต้องเห็นยังเลยน้อนกอดแมมตะกันกอดบ้านทู้บ้านก่ต้องเห็นยังกินหรอกนอนกอดตะกันวัดมือวัดขึ้นว่าจะดีตัวเป็นต่างเจ้าต้องเอาเมียอขี้ขานแล้วจะยาอมเมียอไก่ยังที่ข่อยได้สุนหร มันน้ำร้าน้นซ่าก็ให้กับขอาซ่าไว้ล้มัห้องหาเาเท้าจะให้ได้ยังไงจะอยู่ซายคอยให้กับเขาซ่าไว้กินก็ร <c ười> ้อยได้เลยนี่เออม้อเอาไมาันร้อยน้ำได้บระเดนี่จะติดนี่มันร้อยน้ำได้ยู่เด้นี่บ่กไงโอ้ยโกหกหน้าตายตกนั่นเลย มบนำไม่เป็นพันนะหาหัวมือเอ้ยตัวใครบ่าตัวตัวโซเชียลตัวโซเชียลมันจะโดนนะใบน้ำไม่เป็นวันนี้แม่เมื่อกี้เห็นคลิปเพิ่นว่ายน้ำกับลูกอยูคขี่หลังขี i̇şte ux, ้ข้อก uh, ันว่ายน้ำลอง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 กระโดดใส่กระโดดข้า้งแล้วงางอีกวะว่ายมันะมีหน้าบอกวายน้ำไม่เป็นหาเด็ดหล่ะมือเอ้ย Sa mm. yeah. api. Mm.